Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ หลังจากที่ทางบริษัท HoYoverse ได้ทำการเปิดให้บริการเกมใหม่อย่าง Honkai Star Rail ออกมาให้เหล่าผู้เล่นอย่างเราๆได้เล่นกันครับ ก็ได้เกิดกระแสหนึ่งกระแสหนึ่งเข้ามาในโซเชียลนะครับว่าผู้เล่น Genshin นั้นเลิกเล่น Genshin แล้วย้ายกลับไปเล่น Honkai Star Rail โดยสำหรับผมแล้วครับผมคิดว่ากระแสนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงบางส่วนนะ แต่เอาเข้าจริงๆครับมันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติของเหล่าเกมเมอร์อยู่แล้วครับที่ถ้าเกิดเมื่อมีเกมใหม่ๆออกมาแล้วเหล่าผู้เล่นหลายคนก็อาจจะย้ายไปทดลองเล่นเกมใหม่ๆที่เพิ่งเปิดเข้ามา ซึ่งถ้าหากเกมใหม่นั้นสนุกกว่า เราก็อาจเปลี่ยนไปเล่นเกมใหม่เยอะกว่า แต่ก็ใช่ว่าเราจะเลิกเล่นเกมเก่าๆไปครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเล่นมันน้อยลงเท่านั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วครับ Genshin Impact ก็อยู่ในกรณีที่ว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันครับเหล่าผู้เล่นที่เล่น Genshin Impact นั้นเมื่อพวกเขาเห็นว่ามีเกมเปิดใหม่อย่าง Honkai Star Rail ที่เป็นค่ายเกมเดียวกับที่พัฒนา Genshin Impact อย่างค่าย HoYoverse อีกทั้งไม่เพียงเท่านั้นครับเกมที่เปิดใหม่เนี่ยยังเป็นเกมที่ต่อยอดมาจาก Honkai Impact ที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน และพอมีฐานแฟนๆอยู่บ้าง มันจึงไม่แปลกครับที่ทาง Honkai Star Rail จะสามารถดึงผู้เล่นจาก Genshin Impact ไปได้อย่างมากมาย แต่คำถามที่ตามมาก็คือเหตุผลที่ผู้เล่น Genshin Impact หายไปนั้น มันมีเหตุผลแค่เพียงว่าผู้เล่นย้ายไปเล่นเกมใหม่อย่างนั้นหรือ ซึ่งถ้าเกิดถามผมแล้วก็คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ เนื่องจาก Genshin Impact กับ Honkai Star Rail นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมคนละแบบไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ Genshin Impact นั้นเป็นเกม Action RPG Adventure Open World แต่ตัวของ Honkai Star Rail นั้นเป็นเกมแนว Turn Based ครับด้วยสาเหตุเพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะพอสังเกตได้บางๆนะครับว่าเฮ้ยมันก็อาจไม่ใช่แค่เหตุผลที่ว่าแค่เป็นเกมใหม่แล้วก็จะย้ายไปเล่นซะอย่างนั้นนะครับตรงนี้ผมขออธิบายแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ละกันนะสำหรับผู้เล่น Genshin Impact ครับจะมีการแบ่งผู้เล่นใหญ่ๆเป็น 2 กลุ่มครับผมย้ำนะครับเป็นผู้เล่นใหญ่ๆ 2 กลุ่ม ความจริงแล้วก็มีผู้เล่นอีกหลากหลายแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ชอบจิ้นหรืออะไรก็ตามแต่ Genshin Impact นั้นมีผู้เล่นหลายกลุ่มนะแต่ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะยกตัวอย่างออกมาใหญ่ๆ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้เล่นที่เน้น gameplay เป็นหลัก โดยพวกเขาจะสนใจเนื้อเรื่องเพียงแค่เล็กน้อยครับพวกเขาจะรู้เนื้อเรื่องเอาให้เพียงแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกเทเวตเพื่อที่จะได้มีความสนุกสนานในการเล่นเกมไป ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้เล่นสายเนื้อเรื่องที่เน้น gameplay ไม่เท่าไหร่ครับแต่ส่วนมากผู้เล่นกลุ่มนี้จะค่อนข้างชื่นชอบเนื้อเรื่องและ lore ต่างๆ ภายในเกม ซึ่งลักษณะการเล่นของผู้เล่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดก็คือคอนเทนต์ end game ของเกมอย่าง Spiral Abyss ครับสำหรับผู้เล่นสาย gameplay ที่ชอบความท้าทายของ Spiral Abyss ย้ำนะครับว่าชอบความท้าทายของ Spiral Abyss ทำไมถึงต้องบอกว่าชอบความท้าทายของ Spiral Abyss เพราะมันก็จะมีผู้เล่นบางกลุ่มครับที่มองว่า Spiral Abyss ไม่ค่อยท้าทาย ตรงนี้ถ้าเกิดมีโอกาสเอาไว้เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันในคลิปวิดีโออื่นแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นสาย gameplay ที่ชอบ Spiral Abyss นะครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตหรือมีการ Re Abyss เนี่ย ผู้เล่นสายนี้ก็จะไปเก็บดาวอย่างดุดันไม่เกรงใจใครนะครับซึ่งถ้าหากไม่ผ่านพวกเขาก็จะพยายามปั้นตัวละครแล้วก็พยายามคิดหาวิธีทางที่จะสามารถเอาชนะคอนเทนต์นี้ให้ได้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความสนุกของเกม Genshin Impact นั่นเองนะ แต่กลับกันครับสำหรับผู้เล่นสายเนื้อเรื่องที่ไม่ได้อินกับคอนเทนต์ End Game อย่าง Spiral Abyss พวกเขาก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ จะมีแวะเข้าไปเล่นบ้าง แต่ถ้าหากเก็บดาวไม่ครบเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นแบบ slow life ไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วอะไรที่ทำให้ผู้เล่นสายเนื้อเรื่อง สามารถที่จะเล่น Genshin Impact ได้อย่างยาวนานเลยครับคำตอบมันก็อยู่ในชื่อเรียกของผู้เล่นสายนี้ครับเนื้อเรื่องนั่นเอง Genshin Impact นะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่า support ในด้านของการสำรวจอย่างเต็มรูปแบบ เพราะว่าเขาเป็นเกมแนว Adventure นะครับไม่ว่าจะเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายในเกม เนื้อหาที่ซ่อนอยู่ในบทสนทนาต่างๆ หรือจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในไอเทมไม่เว้นแม้แต่ภาษา ซึ่งถ้าเกิดเราแกะอย่างจริงจังแล้วเราก็เพื่อนๆก็จะพบนะครับว่าเกมเกมนี้ได้มีการอ้างอิง reference มากมายจากตำนานต่างๆ ทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ ไม่เพียงเท่านั้นครับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใน Genshin Impact เนี่ยยังสามารถเอาไปอ้างอิงกับ lore ที่เพื่อนๆสามารถหาได้ภายในเกมด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นนี่จึงเป็นความสนุกของผู้เล่นสายเนื้อเรื่องนั่นเองครับซึ่งหากใครได้ลองตามเนื้อเรื่องและหา reference ของเกมนี้ หรือเป็นผู้เล่นสาย gameplay อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าใจเป็นอย่างดีครับว่าทำไมตัวของผมถึงได้แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 สาย ซึ่งเอาจริงๆแล้วครับทั้งสาย gameplay และสายเนื้อเรื่องของเกมนี้ ถ้าหากจะให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้องจริง ๆ มันจำเป็นที่จะต้องเสียเวลาในการค้นหา และทดลองสิ่งต่างๆ เยอะพอสมควรครับยกตัวอย่างเช่น หากผู้เล่นในด้าน gameplay อยากที่ต้องการจะรู้ว่าตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้ามานี้เหมาะสมกับทีมแบบไหนมากที่สุด พอมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หลาย ๆ ท่าน หรือไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์ที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์ก็ตามแต่นะครับพวกเขาเหล่านี้ครับก็จะทำการ test ตัวเลขออกมา และลองผิดลองถูกต่างๆ มากมายครับเปลี่ยน artifact เปลี่ยนอาวุธ ลองสับตัวนู้นตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมครับซึ่งกว่าที่จะได้ best in slot ในทีมนั้นๆมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่จะต้องใช้เวลาและ test พอสมควรเลยทีเดียวครับหรือถ้าเกิดจะเป็นสายเนื้อเรื่องหากเราต้องการได้ข้อมูลที่มันตรง และค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับเพื่อนๆลองนึกภาพเนื้อเรื่องเบื้องหลังทะเลทรายดูนะครับการเล่าเรื่องของ Background Story ในทะเลทรายซูเมรุนั้น มีชั้นเชิงการเล่าเรื่องและลำดับเหตุการณ์ที่ค่อนข้างทำความเข้าใจได้ยากมากๆครับเพราะว่ามันจะซ่อนเอาไว้ในไอเทมมันจะซ่อนเอาไว้ในข้อความที่ถูกทิ้งเอาไว้ในทะเลทราย รวมทั้งมันจะซ่อนเอาไว้ใน quest ครับโดยตรงนี้ครับส่วนตัวแล้วผมมีประสบการณ์ตรงมานะเนื่องจากผมทำสรุปเนื้อเรื่องทะเลทรายนะครับซึ่งกว่าที่ผมเนี่ยจะสามารถทำความเข้าใจเนื้อเรื่องของทะเลทรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสียเวลาชีวิตอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าหากใครยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับยอดวิวค่อนข้างน่ารักมากๆเลยโอเคครับเมื่อเรารู้กันแล้วนะครับว่าผู้เล่นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 กลุ่ม เราจึงเริ่มพอที่จะเข้าใจพฤติกรรมของผู้เล่นอยู่บ้างนะครับว่าผู้เล่นนั้นเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นอย่างไร ทีนี้ครับในเมื่อเกมมันสนุกแน่นอนครับว่าเหล่าผู้เล่นก็จะ spend เวลา หรือว่ามอบเวลาให้กับเกมเกมนั้นเยอะเป็นเรื่องปกติ ซึ่งสิ่งที่ตามมาเมื่อเราเล่นเกมเกมหนึ่งเยอะมากๆแล้วนั่นก็คือคอนเทนต์ในเกมมันก็จะเริ่มไม่พอเสิร์ฟนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ Genshin Impact เป็นแบบนั้นครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในด้านเนื้อเรื่อง หรือจะเป็นคอนเทนต์ในด้าน gameplay ตอนนี้ครับทุกอย่างใน Genshin มันค่อนข้างที่จะหยุดชะงัก เพื่อที่จะรอการอัปเดตของ patch ใหม่เข้ามาครับแต่อย่างที่เรารู้กันดีครับเนื้อเรื่องหลักของ Genshin Impact นั้น มันเป็นอะไรที่อัปเดตเข้ามาช้ามากๆ ประกอบกับ Playtime ของ Genshin Impact ที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาเยอะครับอาจจะเสียเวลาสักประมาณวันละ 10-20 นาที เพื่อที่จะผ่านเรซินให้หมด แล้วก็ทำ quest รายวันให้หมด เพียงเท่านั้นเราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรในเกมเกมนี้แล้วครับมันจึงกลายเป็นว่าเราเข้ามาในเกมประมาณ 10-20 นาที แล้วเราก็กดออกเกมทำเพียงแค่นั้นก็ได้แล้วครับและเมื่อเป็นแบบนี้มันจึงเริ่มทำให้ผู้เล่นเกิดอาการเปื่อย เนื่องจาก patch เนี่ยไม่ยอมอัพใหม่สักที อีกทั้งครับประกาศการอัปเดต patch ล่าสุดที่ผ่านมา ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับ เนื่องจากทางตัวเกมเนี่ยก็ดันไปนำเอาเนื้อหาของคอนเทนต์การ์ดที่ไม่ค่อยเกิดในเกมนะครับนำมาจัดเป็นอีเวนต์ โดยการนำเอาคอนเทนต์การ์ดมาอัพเป็นอีเวนต์ล่าสุดนี้นั่นเองครับ มันจึงทำให้เหล่าผู้เล่นที่ไม่ค่อยเล่นการ์ดกันอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยที่จะ hype กับ patch เท่าไหร่ โดย timing ตรงนี้นั่นเองครับที่ Honkai Star Rail เนี่ยเปิดให้บริการพอดี ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยตัวของผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับเกม Honkai Star Rail เนื่องจาก Honkai Star Rail นะครับดันถูกพัฒนาออกมาในรูปแบบของเกม Turn Based ซึ่งเกม Turn Based ในตลาดของเกมมือถือในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันมีเยอะเอามากๆ อีกทั้ง Turn Based แนวกาชาเนี่ยครับเกลื่อนกลาดเต็มตลาดเลย แต่หลังจากที่ผมได้ลองเล่นเกมเกมนี้แล้วครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของกราฟิกที่ค่อนข้างกินขาดเกมแนว Turn Based แบบเดียวกันอยู่พอสมควร อีกทั้งยังมีระบบ roguelite อย่าง Simulate Universe ที่สามารถทำให้เราเนี่ยครับเล่นเกมได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่เบื่อได้นะ ก็คือเปลี่ยน part ไปเรื่อยๆนะครับอยากเล่น part ไหนก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับถูกจริตอันไหนก็เล่นไปตามนั้น ซึ่งแค่องค์ประกอบของ gameplay อย่างเดียวเท่านั้นครับผมก็คิดว่าผู้เล่นสาย gameplay หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบไม่น้อยนะแต่มันก็ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ Honkai Star Rail เนี่ยยังมีระบบการเล่าเรื่องที่เรียกได้ว่าถอดแบบมาจาก Genshin Impact เลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการซ่อนข้อมูลสำคัญต่างๆเอาไว้ในไอเทมหรือคำพูดของตัวละคร หรือจะเป็น Easter egg ต่างๆ ก็ยังคงทำคล้ายกับ Genshin Impact และที่น่าสนใจที่สุดก็คือ setting ของเรื่องราวจักรวาลครับที่มีการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้าหากัน อีกทั้งยังมีเรื่องราวของเทพดารา ตัวตนที่อยู่ในมิติชั้นสูงไปอีกครับดังนั้นครับผู้เล่นที่ชื่นชอบสไตล์การเล่าเรื่องของ Genshin Impact อยู่แล้วพอมาเจอสไตล์การเล่าเรื่องแบบเดิมที่เกิดขึ้นใน Star Rail เข้าไป จึงค่อนข้างที่น่าจะชอบกันพอสมควรเลยทีเดียวครับและพอมันเป็นแบบนี้ครับผมจึงมองว่า Genshin Impact และ Honkai Star Rail นั้นสามารถพูดได้เต็มปากครับว่า มันเล่นได้พร้อมๆกันครับ เนื่องจาก 1. มันเป็นเกมคนละแนวอย่างสิ้นเชิงครับ ในด้านของ gameplay เนี่ย Genshin เป็น adventure ส่วน Star Rail ครับเป็นเกมแนว turn based 2 ครับ มีสไตล์การเล่าเรื่องที่เหมือนกัน ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อินกับ gameplay ของ Star Rail หรือไม่ได้อินกับ gameplay ของ Genshin ครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้แล้วก็เราก็จะชอบเกมทั้ง 2 เกมนี้ได้ไม่ยากครับ ดังนั้นสำหรับผมแล้วครับผมมองว่าในตอนนี้ผู้เล่น Genshin ไม่ได้ลดน้อยลงหรือหายไปไหนหรอกครับ เพียงแต่ว่า patch ใน Genshin มันยังไม่อัพครับ ผู้เล่นก็เลยยังไม่หาย เราก็เลยไม่ได้เห็นคนพูดถึงเยอะเท่านั้นเอง แต่ Star Rail ที่ถูกพูดถึงเยอะเพราะอะไรครับ เพราะในตอนนี้มันกำลัง hype ยังไงล่ะครับ patch กำลังอัปเดตเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตัวละครใหม่กำลังอัพเข้ามา นี่ผมยังไม่พูดถึงความร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่อง leak นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ตามอยู่แล้วนะครับ แต่ได้ยินแว่วๆมาครับว่าใน Facebook นะครับ leak ของ Star Rail นะครับผุดขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นดอกเห็ดเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นการสร้างกระแสให้ตัวละครใหม่ๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นรอกดตัวละครตัวนั้น ชั้นรอกดตัวละครตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเกมที่กำลังหายกันอยู่นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานะครับก็คือเหตุผลที่เราควรเล่น Genshin พร้อมกับรางดาวนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้ description ได้เลยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปเนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ